ย้อนกลับไปยังโปรแกรมพรีเมียร์ลีกคู่ระหว่างเชลซีเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ปะทะลิเวอร์พูลเมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแมตช์ดังกล่าวทั้งสองทีมเปิดหน้าแลกกันสนุกก่อนที่ศึกชิงรองจ่าฝูงจะจบลงด้วยผลเสมอ2-2 อย่างไรก็ตามแม้จะผ่านมาหลายวันแล้วทว่าเรื่องราวในสนามเกมนี้มีสตอรี่น่าสนใจของนักเตะอย่างซาดิโอมาเน่และเอดูอาร์เมนดี้ให้พูดถึงอยู่ครับ สำหรับมาเน่และเมนดี้แม้พาสโมสรจะยืนกันคนละข้างลงสนามกันคนละฝั่งหากแต่กับทีมชาติเซเนกัลทั้งคู่มีสถานะเป็นเพื่อนร่วมทีมและกำลังสำคัญของทัพสิงโตแห่งเตรังกายุคปัจจุบัน ในวัย 29 ปีเท่ากันมาเน่รับใช้ชาติมาตั้งแต่ฤดูกาล 2012 หรือสมัยยังเป็นดาวรุ่ง ทว่าฝั่งเมนดี้ด้วยความที่เจ้าตัวแจ้งเกิดตอนอายุเยอะและเพิ่งประสบความสำเร็จกับฟุตบอลระดับสูงไม่นานเอดูอาร์เลยได้รับโอกาสประเดิมทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกเมื่อปี 2018 นี่เอง อย่างไรก็ตามด้วยฝีไม้ลายมืออันเป็นที่ประจักษ์แม้จะเริ่มต้นช้ากว่าคนอื่นแต่เมนดี้ก็ยึดมือหนึ่งทีมชาติได้อย่างเต็มภาคภูมิ เอาละคราวนี้กลับมาว่ากันต่อกับเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นัดล่าสุดวันนั้นมาเน่และเมนดี้เฉือนคมกันสนุกน่าดูก็อย่างว่าทั้งคู่รู้ทางกันดีครับอย่างประตูแรกเป็นมาเน่ที่ล่อเป้าเพื่อนร่วมชาติพาลิเวอร์พูลขึ้นนำ 1-0 หลังจากนั้นครึ่งหลังซาดิโอมีจังหวะโยกตัดเข้าในก่อนจะได้โอกาสปั่นด้วยขวาแถวแถวกรอบเขตโทษแต่ครั้งนี้เมนดี้ไม่ยอมแล้วโกลคีปเปอร์สิงห์บลูพุ่งปัดออกไปอย่างสมบูรณ์แบบ นี่ยังไม่นับช็อตชิงออกมาตัดบอลสวยๆที่ทั้งคู่ได้ดวลกันถึงลูกถึงคนเกือบทั้งแมตช์ โดยนอกจากจะได้ต่อกรกันมันๆในสนามแล้วหลังจบเกมเมนดี้ยังไม่วายออกมาพูดถึงคู่แข่งคนบ้านเดียวกันในจังหวะขึ้นแย่งบอลตั้งแต่เกมเริ่มได้เพียง 5-6 วิที่มาเน่ดันฟาดท่อนแขนซ้ายใส่เซซ่าอาปริกวยต้าก่อนจะโดนใบเหลืองจากผู้ตัดสินว่าถึงแม้ซาดิโอกับผมจะเป็นเหมือนพี่เหมือนน้องและเราเป็นคนชาติเดียวกันแต่เขาไม่ควรอยู่ในสนามต่อตั้งแต่นาทีแรกละ อย่างไรก็ตามแม้จะมีประเด็นเดือดๆหลังเกมก่อนหน้านั้นก็ใส่กันเต็มที่ในสนามพร้อมกับต้องรักษาผลประโยชน์ของทีมตามวิถีมืออาชีพ หากแต่เมื่อทุกอย่างจบก็คือจบครับมาเน่และเมนดี้ไม่มีอะไรขัดข้องหมางใจกันอยู่แล้วสิ้นเสียงนกหวีดพวกเขาก็จับไม้จับมือทักทายกันตามปกติ และด้วยความที่ไม่นานต่อจากนั้นทั้งคู่มีภารกิจด่วนต้องรีบออกเดินทางจากอังกฤษมุ่งหน้าสู่ทวีปบ้านเกิดเพื่อกลับไปรับใช้ชาติในศึกแอฟริกันออฟเนชั่นที่ประเทศแคเมรูนไม่กี่ชั่วโมงหลังดวลแข่งกันแทบตายสุดท้ายเมนดี้และมาเน่ก็เปลี่ยนสถานะจากคู่แข่งมาเป็นเพื่อนร่วมทีมบนเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวลำเดียวกันแหละครับ ที่ชวนอมยิ้มคือพวกเขาไม่ลืมอัพรูปคู่ระหว่างเที่ยวบินลงโซเชียลด้วยและแน่นอนไม่นานก็มีแฟนบอลเข้ามาคอมเมนต์ปันๆว่าผลการแข่งขันที่เดอะบริดจ์และช่องว่างบนตารางคะแนนระหว่างต้นสังกัดของพวกเขากับจ่าฝูงแมนซิตี้คงทำให้ทั้งคู่มีเรื่องคุยกันยาวบนเครื่องบินลำนั้น บางก็แซวว่ามาเน่และเมนดี้คือตัวอย่างชัดเจนที่สุดว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรในโลกฟุตบอลจริงๆก็นับเป็นโมเมนต์ชวนยิ้มตามไปอีกแบบครับสำหรับเรื่องราวของคู่หูเซเนกัลที่ในเกมใส่กันแทบตายสุดท้ายบินกลับบ้านไปรับใช้ชาติด้วยกันซะอย่างนั้น